สวัสดีครับ ช่วงนี้แอดมินทำซีรีส์สั้นเครื่องบินที่เหมาะสมกับประเทศไทย ต้องบอกก่อนว่าแอดมินเนี่ยจะพยายามนำเรื่องราวของเครื่องบินลำนั้นๆมาเสนอนะครับ ทั้งข้อดีและก็ไม่ดี ไม่มีเครื่องบินลำไหนสมบูรณ์แบบ และอันดับแรกต้องดูความต้องการของประเทศไทยนี่เป็นหลัก ไทยไม่สามารถมีเครื่องบินทุกประเภทในครอบครองได้ ต้องเลือกประเภทที่สำคัญที่สุดนะครับ แน่นอนว่าไทยเนี่ยต้องการเครื่องบินขับไล่ อันดับแรกเราต้องรู้ประเภทของเครื่องบิน ว่าลำไหนเป็นขับไล่ ลำไหนเป็นโจมตี ลำไหนเป็นสกัดกั้น มันมีการแยกกันแบบค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่มีเครื่องบินลำไหนเนี่ยปฏิบัติได้ทุกภารกิจแล้วออกมาดีทุกอย่าง ไม่งั้นมันไม่มีเครื่องบินหลายรุ่นนี้ออกมาแล้วครับ อย่างสหรัฐอเมริกาถ้า f-15 eagle เนี่ยทำได้ทุกอย่างสหรัฐอเมริกาก็คงไม่ต้องมี f-16 ไม่จำเป็นต้องมี FS-18 ไม่จำเป็นต้องมี F-15E Strike Eagle นี่ออกมา อย่างรัสเซียนะครับ ถ้า su-30 เป็น multirole หลายบทบาททำได้ทุกอย่าง รัสเซียจะดิ้นรนสร้าง su-34 su-35 ขึ้นมาหาพ่อปูตินเหรอครับ เครื่องบินรบมันมีหน้าที่ค่อนข้างเฉพาะใช้ผิดประเภทเมื่อไหร่เนี่ยเสียเปรียบเมื่อนานนะครับ อย่างสหรัฐอเมริกามีการวางตัวเครื่องบิน f-16 นี่เอาไว้ตรงไหน f-15 อยู่ตรงไหน f-22 Raptor อยู่ตรงไหน มันมีหลายภารกิจจะมาใช้มั่วนี้ไม่ได้ บางคนรู้แต่ว่าเป็นเครื่องบินรบ ไม่รู้รายละเอียดนี้เท่าไหร่นะครับ คิดว่าลำไหนก็รบเหมือนกันได้หมด มันไม่ใช่นะครับ วันนี้แอดมินจะมาพูดถึง Dassault ราฟาลมีบางคนอยากให้ไทยนี่ซื้อ เราไปดูเรื่องราวของราฟาลมันเหมาะสมกับไทยไหม ทำไมอินเดียซื้อ ทำไมอินโดนีเซียซื้อ ก่อนอื่นชื่อของราฟาลออกเสียงยากมาก ตามสำเนียงเสียงของฝรั่งเศสนะครับแอดมินจะออกเสียงว่าลาฟาลซึ่งมันใกล้เคียงที่สุดแล้ว มันไม่ได้อ่านว่าลาฟาเอลนี่แน่ๆ และก็มีบางคนออกเสียงว่าลาฟาน อันนี้ก็มี ส่วนมากแล้วเป็นคนที่มีอายุหน่อยนะครับ จะเทียบกับภาษาไทย ตัว L เทียบกับลอลิง ลอลิงเป็นตัวสะกดแม่กล แม่กลก็คือนอหนูนะครับ ก็อ่านว่าลาฟาน อินเตอร์เนชั่นแนล มาริอูโปล อันนี้เป็นต้นนะครับ Dassault ราฟาลจริงๆมันอ่านว่า
Dassault Rafale.
ต้องยอมรับว่าลิ้นของคนไทยนี่อ่านยากมากให้เข้าใจกันในเรื่องนี้นะครับ Dassault ราฟาลถูกสร้างขึ้นมาเนื่องจากฝรั่งเศสเนี่ยทะเลาะกับอังกฤษในการสร้างเครื่องบิน Eurofighter ตอนแรกนะครับฝรั่งเศสไปร่วมมือกับอังกฤษ สเปน เยอรมัน และก็อิตาลี ฝรั่งเศสไม่พอใจเรื่องอังกฤษเนี่ยไม่ยอมสร้าง Eurofighter รุ่นที่ลงเรือบรรทุกเครื่องบินได้ เพราะว่าฝรั่งเศสมีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ถ้าฝรั่งเศสยอมจะไม่มีเครื่องบินมาลงเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินชาร์ลเดอโกลของฝรั่งเศสก็ไร้ค่า ฝรั่งเศสเลยถอนตัวจากโครงการ Eurofighter มาให้บริษัท Dassault Aviation สร้างเครื่องบินให้นะครับแน่นอนว่าบริษัท Dassault ก็สร้างเครื่องบินรบนี่อยู่ก่อนแล้วคำพูดที่ว่าลูกไก่ชนมันก็เหมือนไก่ชน เอามาใช้กับบริษัท Dassault ได้ เครื่องบินมิราจก็คือของขึ้นหน้าขึ้นตาของบริษัท Dassault ต่อให้ออกแบบใหม่นะครับมันก็หนีไม่พ้นรูปแบบของมิราจนี่อยู่ดีปัญหาของฝรั่งเศสคือเครื่องยนต์ที่ฝรั่งเศสไม่สามารถสร้างเครื่องยนต์เนี่ยให้มีแรงขับเยอะๆได้เพราะว่าเรื่องเครื่องยนต์นี่แหละครับทำให้มิราจ 2000 เนี่ยพ่ายแพ้แบบหลุดลุ่ยให้กับ F-16 นี่มาแล้วอย่างเจ็บปวดแล้วก็รวดร้าวบริษัท Dassault ออกแบบราฟาลด้วยรูปแบบใหม่ทันสมัยก็คือเอาแบบของ Eurofighter นั่นแหละครับมาปรับปรุงแต่ว่าสิ่งที่ Dassault ไม่รู้จะทำอย่างไรคือท่อเติมน้ำมันของมันนะครับที่มันไม่สามารถเก็บได้ เพราะว่าบริษัท Dassault เนี่ยไม่มีเทคโนโลยีพับเก็บก็ปล่อยไว้แบบนั้นเป็นหนวดปลาดุกไปนอกนั้นราฟาลยุคแรกนะครับฝรั่งเศสไปเอาเครื่องยนต์ของ Hornet นี่มาใส่อารมณ์เดียวกับยา39 กริพเพนเครื่องยนต์เดียวกันนะครับแต่ว่าราฟาลเนี่ยใส่2เครื่องยนต์ ปรากฏว่าแรงมันไม่พอนะครับ Dassault จำเป็นต้องพัฒนาเครื่องยนต์เองให้แรงขึ้นก็ไปเอาเครื่องยนต์ของมิราจมาพัฒนาเป็นรุ่นใหม่แรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับแอดมินอธิบายเพิ่มเติมเทคโนโลยีเครื่องยนต์เนี่ยเจอปัญหากันหมดทั้งฝรั่งเศสอังกฤษรัสเซียได้แรงขับน้อยนะครับไม่เท่าเครื่องยนต์จากสหรัฐอเมริกาเครื่องยนต์จากสหรัฐอเมริกานี่แรงเป็น2เท่าเราจึงเห็นการออกแบบราฟาลไทฟูนกิปเพนออกแบบมาตัวไม่ใหญ่มากตัวเล็กๆเพราะว่าแรงของเครื่องยนต์นี้มีน้อยและที่สำคัญนะครับต้องออกแบบขนาดหรือว่าปีกขนาดเล็กด้านหน้านี้ติดมาด้วยก็เพื่อเพิ่มแรงยกเป็นสาเหตุมาจากแรงของเครื่องยนต์นี้น้อยไม่พอsu30ก็ปัญหาเดียวกันนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาจะไม่มีขนาดหรือว่าปีกขนาดเล็กด้านหน้าเพราะว่าสหรัฐอเมริกาไม่มีปัญหาเรื่องแรงขับของเครื่องยนต์ปัญหาของปีกเล็กด้านหน้าคือเรดาร์ตรวจเจอได้ง่ายเห็นมาแต่ไกลนะครับ ราฟาลจำเป็นต้องออกแบบให้มันตัวเล็กเพราะว่าเครื่องยนต์นี้แรงน้อยถ้าเอาราฟาลไปเทียบกับ f-15 eagle เหมือนพ่อกับลูกนะครับปัญหาของราฟาลตามมาคือการกำหนดหน้าที่ของมันว่ามันจะเป็นอะไรเป็นเครื่องบินขับไล่เหรอครับเอาจริงปัญหาของราฟาลคือมีความเร็วไม่ถึง 1.8 มัคหรือว่าประมาณ 2,205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรฐานของเครื่องบินขับไล่อารมณ์เดียวกับไทฟูนแล้วก็กิปเพนเลยนะครับอันนี้คือความเร็วที่มีการบรรทุกอาวุธส่วนเครื่องบินเปล่าไม่บรรทุกอะไรเนี่ยทั้งราฟาลไทฟูนแล้วก็กิปเพนอย่างเร็วนะครับพอใช้งานจริงบรรทุกอาวุธหน่อยนี่หลังแอ่นเพราะว่ามันตัวเล็กแรงน้อยในสงครามอัฟกานิสถานอิรักแล้วก็ลิเบียราฟาลนี่รับหน้าที่โจมตีภาคพื้นแบบบรรทุกไม่เยอะนะครับแล้วก็ครองน่านฟ้าได้นี่ไปแล้วหมายถึงท้องฟ้านี่ปลอดภัยแล้ว ความหมายก็คือถ้ารบแบบสมบุกสมบันต่อสู้กันอุตลุดราฟาลนี่เสียเปรียบปัญหาของราฟาลที่ใหญ่ที่สุดคือขีปนาวุธอากาศสู่อากาศนะครับที่ราฟาลมีไมก้าพิสัย 40-50 กิโลเมตรนี่เท่านั้น ส่วนขีปนาวุธเมทีเออร์พิสัย 160 กิโลเมตร อันนี้อังกฤษยังไม่ให้นะครับ และก็ยากด้วยที่อังกฤษจะอนุมัติต้องคุยกันอีกนาน อินเดียซื้อราฟาล 30 กว่าลำนะครับ ได้ราคานี่ลำละ 7,000 กว่าล้าน มันแพงมาก ถ้าเทียบกับตัวแล้วก็คุณภาพ ราคานี้นี่ซื้อ F-35 เครื่องบิน stealth ได้ 2 ลำนะครับ อินเดียซื้อเพราะว่าไม่อยากพึ่งพาสหรัฐอเมริกา เพราะว่าsu30 MKI ก็ยังเละเทะอยู่ รอรัสเซียนี่มาอัปเกรดให้ ถ้าไปซื้อเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกานะครับ จะผิดใจกับรัสเซีย และsu30 MKI จะเน่าทั้งหมด 200 กว่าลำ ต้องจำใจไปหาราฟาล เรื่องขีปนาวุธไมก้าที่มีระยะ 40-50 กิโลเมตร อินเดียก็หวังเอาขีปนาวุธของตัวเองนี่ใส่ลงไปแก้ปัญหานะครับ ส่วนอินโดนีเซียมีข่าวว่าจะซื้อ 42 ลำ อันนี้ก็ยังไม่ทราบราคา แต่ว่าพ่วงด้วยเรือดำน้ำ อินโดนีเซียจะเจอปัญหาเรื่องขีปนาวุธนี่เหมือนเดิม ได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับ อินโดกลับไปคุยกับเกาหลีใต้ในโครงการ KF-21 โบเรแมนนี่อีกครั้ง ราฟาลค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงก็ไม่ถูกนะครับ ข้อดีของราฟาลคือมีค่า RCS นี่ต่ำด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกนั้นนี่เจ็บทุกเรื่อง ที่มันราคาแพงเนี่ยเพราะว่าต้นทุนโครงการนี่สูงมาก อุปกรณ์นำเข้าเยอะ ลูกค้าน้อย ผลิตได้น้อย ทำตลาดนี่ไม่ได้ ลูกค้าก็ต้องยอมแบกรับต้นทุนตรงนี้ให้กับบริษัท เช่นเดียวกับ Eurofighter Typhoon แล้วก็ยัส39 กิปเพนรวมถึงกิปเพน E ด้วยนะครับ อารมณ์เดียวกัน นั่นคือเรื่องของ Dassault Rafale มันเหมาะกับประเทศไทยไหม อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับ เชียร์อย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้ข้อมูลด้วย จะมาเชียร์ลาฟาน ลาฟาน แล้วก็ลาฟาน multirole multirole แล้วก็ multirole ไม่ได้ มันง่ายเกินไปนะครับ